สวัสดีครับพี่ๆทุกท่าน เดี๋ยวมาดูเห็ดเผาะของแม่ นี่ เยอะครับ 3-4 โลนู่นนะครับ ผมเลือกอยู่ครับ ใครสนใจทักมาเลยนะครับ ทัก LINE มาเลย โลละ700 บาทครับ นี่ผมคัดให้เลยนะครับ สวยๆครับ ลูกใหญ่ เยอะนะครับ เยอะแยะ มาแล้ว มาแล้ว หลายอยู่เลย
ได้บ่ 2 โลนี่แหละ
สามพุ้นแหละ
ได้บ่ สามฮอด
มา สามเกือบสี่พุ้นแล้วนี่ หนักก็ย้อนอยู่ 3 กับ 4 โลพุ้นแล้วนี่ นี่ชิมฮอดที่มีใส่แล้วนี่
2 โลปลาย
ลองชั่งดู นี่เกือบ 3 โลพุ้นแล้วนี่
ของแม่จีนะโลนึงบ่นั่นน่ะ
โลนึงเลยนะ
ก็มันเก็บแบบเอาไว้นึ่งข้าว ฝนตกเลยดังไฟ ฝนหัวมันจะติด
คัดเอาลูกเล็กออก ยุงกัด
โอ้ ยุงมาหลาย
คัดมันเลย เดี๋ยวคัดออกนะครับ คัดเห็ดเผาะออกก่อน นี่ครับ คัดออกก่อน คัดลูกเล็กออกก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อครับ ใครสนใจทักมาเลยนะครับกิโลละ700 บาทครับค่าจะส่ง โลละ90 บาทนะครับ แถมผักติ้วให้ด้วย นี่ลูกใหญ่ๆเป้งๆครับ ยังอ่อนอยู่ครับยังละอ่อนอยู่ยังเด็กๆอยู่ ยังละอ่อนอยู่นะครับ น้อยๆมันก็คัดออกจักน้อยหน่อยเนาะ
เมาอยากกันยุ่งกับมองเอ้ยจะสิตาย เมื่อนะเราหน่อยเอาเมื่อได้ว่ะ เออไปสองคนนี่แหละ
นี่ครับ
ไปสิกาไปน้ำครับโลกโผล่ขึ้นไปโผล่
3 กิโล 4 กิโลครับแม่ได้วันนี้เยอะมากครับ
ไปทำบอลพอแล้ว ทางมาท่าอันยากแท้ ไอ้บ่อนั้นรถได้ไปไม่ได้ได้ของทางน่ะ
ไปทางไหนไปหัวเทียงรุ่นหรอ
เออขึ้นไปทางพี่แล้วโอเคตาลุ่นไปแล้ว
ขัดออกก่อน
ไปจะไปดูยางเมื่อย ขี่รถไหน
ขัดลูกมันขี้ไล่ออกก่อนนะครับ เท่าที่ขัดได้ เป็นแต่งั้นเนาะแม่เนาะ
เห็นมันมีนะคนมาเอา
เป็นแต่ดูไปหาแต่
จะได้คนมาเอานะแต่เคยมีเด้อคนเอามันกระบุญ มึงได้คนเอามันกระบุญ ไปมึงได้บุญนี่แล้วเมื่อยแต่ยางกับเมื่อย
นั่นนะ ใครจะจีมงามเนาะมันก็แตกขึ้นของเขา งามดีสวยสวย แม่เก็บมาสวยๆทั้งนั้นนะครับ ผมคัดลูกเล็กๆออกก่อน เท่าที่คัดได้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อครับ ใครสนใจกิโลละ700 บาทครับ ค่าจะส่ง 90 บาทต่อกิโลครับ แถมผักติ้วให้ด้วยเด้อ แถมผักติ้วให้น้ำครับ
ไม่ตัวที่เอาอยู่บ่
เอาไหมเอาให้หน่อย
เฮ็ดนะ
ได้จักโล
พอแล้วก็สั่งเท่านี้
บ่2 โล 2 โล 7 2 โล 8
ก็สั่งเท่านี้ เดี๋ยว
ไม่เอาให้เราบอก แม่อีทีมไปขายให้ไผสาบังหันเลย
ถ่ายให้ต้อม
แล้วยังเอาอยู่บ่ ถามมึงเด้อ บ่
เพราะว่ามีคนสั่งผมถึงเอานะครับ ผมต้องซื้อไปสดๆ เขาสั่ง3 กิโลกว่า พ่อเนาะแม่เนาะ สำนี้นะ เหงื่อไหลไข่ย้อยเลย มันเอาแต่ ขัดตัวมันแตกออก ถ้าใครอยากทานสดๆนะครับ สั่งมาได้เลยนะครับ ผมมาซื้อสดๆเลยนะครับ พรุ่งนี้ส่งให้เด้อครับ สวัสดีพี่ๆ พี่ป้าน้าอาทุกท่านครับ นี่ของแม่เยอะมากครับ เห็ดเผาะเต็มกระโตกอยู่ครับ
โอ้ยมัน2 โลนี่แหละ
นี่
หมูอีเคิมอีเค็มพะละ
3 โลแปลว่า2 โลกับ4 โลนะ
นั่นบอก
4 โลพุ่นละเนี่ย นี่ครับนี่เต็มเลยครับเนี่ย สนใจทัก LINE มาเลยนะครับ เดี๋ยวส่งให้เลยครับ พอละเลือกสมิละ ฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อครับ คัดตัวเล็กๆออก น้อย
โอ้ยทันเลย
คลิปนี้ทำไว้เท่านี้ครับ ถ้าใครสนใจทัก LINE ผมมาเลยครับ LINE ร้านค้านะครับ โลละ700 บาทครับ แถมผักติ้วให้ด้วย ส่งด่วน ส่งวันนี้พรุ่งนี้ถึงครับ สดๆครับ คลิปนี้ทำไว้เท่านี้ครับ สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามหน่อยเด้อ ดูโฆษณาให้จบทุกคลิปทุกไลฟ์เด้อ ไปแล้ว บ๊ายบาย